ก็คือเหมือนมรสุมเนี่ยกำลังถาโถมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคุณเมย์
ค่ะ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นข่าวขึ้นมานะครับแล้วตอนนี้ยังตามทรัพย์กันอยู่ด้วยซ้ำไปซึ่งทรัพย์เองเนี่ยก็เอาตรงนะฮะคือบางตัวเนี่ยก็รู้อยู่ที่ไหนบางตัวก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ความชัดเจนมาปรากฏเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับรวมไปถึงเรื่องราวที่สร้อยเนี่ยนะฮะสร้อยที่ใส่อยู่เนี่ยบอกว่าอยู่ในมือรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง เดี๋ยวต้องไปตามกันต่อนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะจบลงตรงแบบไหน
อืม
นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปไล่เรียงเรื่องพวกนี้กันต่อคุณผู้ชมครับขออนุญาตมันมีเป็นลักษณะเหมือนคำฟ้องเป็นหมายของศาลเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ คือมันมีการส่งมาเนี่ยให้กับทางผม
ค่ะ
นะฮะ คือในนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับคือมันเป็นการระบุระหว่างโจทก์เนี่ยนะฮะก็คือผู้ชายคนหนึ่งจริงๆต้องขออนุญาตนะฮะเป็นคนจีนนะครับแล้วก็มอบหมายให้กับชายไทยคนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นโจทก์ แล้วก็จำเลยเนี่ยคือคุณดิวอริสรานะครับซึ่งในนี้นะครับมันเป็นความผิดนะฐานผิดสัญญาแล้วก็ละเมิดขับไล่แล้วก็เรียกค่าเช่าค้างชำระเรียกค่าเสียหาย จำนวนทุนทรัพย์ที่ต้องชำระให้เขาเนี่ยนะครับก็คือ 9,860,471 บาท 23 สตางค์นะครับ คือเงินจำนวนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นเรื่องของ การละเมิดสัญญา ในการจ่ายนะฮะค่าเช่าห้องกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งห้องชุดนี้ก็คือ The Ritz-Carlton Residence กรุงเทพเนี่ยแหละครับ ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าค่าเช่าเนี่ยเดือนเท่าไหร่ ค่าเช่าเนี่ยคุณผู้ชมครับที่เขาเช่ากันอยู่เนี่ยนะฮะตอนนี้ที่คุณดิวเช่าอยู่เนี่ยแล้วก็ได้มีการฟ้องร้องกันเนี่ย คุณดิวเช่ากันในอัตราเดือนละ 1,500,000 บาท ค่าเช่าเดือนละ 1,500,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วต้องมีการชำระกันเนี่ยนะฮะภายในวันที่1แล้วก็ไม่เกินวันที่5ของทุกๆเดือนนะครับแต่ว่ามันมีการค้างชำระกันอยู่นะครับเพิ่งจะมาชำระกันอีกครั้งนึงคือ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเรื่องนี้มันก็เลยทำให้กลายเป็นประเด็นในสื่อขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็มีการ ฟ้องร้อง นะครับจริงๆเนี่ยฟ้องเนี่ยตั้งแต่ประมาณสัก20 กุมภาพันธ์ครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะเป็นความแพ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวต้องลองไปตามดูคุณผู้ชมครับว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอ คุณดิวคงจะต้องออกมาชี้แจงห้องเนื้อที่เนี่ย832.82 ตารางเมตร800 กว่าตารางเมตรใหญ่มากนะ
ค่ะ
เป็นฟลอร์เลยอะ
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นฟลอร์เลยนะฮะคือธรรมดาเนี่ย ห้องชุดเนี่ย100 ตารางเมตรนี่ก็ใหญ่มากนะฮะ800 ตารางเมตรเนี่ยโอ้โหมัน
อืม
เป็นเหมือนเพนท์เฮาส์อย่างนั้นเลยนะเป็นเหมือนกับเป็นชั้นแบบใหญ่ๆเลยชั้นหนึ่งเลย
ค่ะ
เนี่ยฮะ อ้าวโอเคเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่กำลังเป็นมรสุมที่กำลังถาโถมเข้ามาเป็นลูกต่อไปของคุณดิว
อืม
นะครับ
มีหลายลูก
เนี่ยนะครับล่าสุดมีเรื่องกองปราบอีก
ค่ะ